แม่โบคะลูกอายุ 3 เดือน ตอนนี้น้ำหนัก 4 กิโลกรัม น้ำหนักแรกเกิดอยู่ที่ 2.4 กิโลกรัม ตอนนี้น้ำหนักน้อยไหมคะแม่ ลูกกินนมแม่ดูดนมแม่จากเต้าจะรู้ได้ยังไงว่าลูกได้รับน้ำนมพอ น้ำหนักตัวลูกของคุณแม่นะคะ 3 เดือน 4 โลแล้วและเกิดมา 2.4 กิโลกรัม ตรงนี้ไม่แน่ใจว่า 4 กิโลกรัมถ้วนหรือว่า 4 จุดอะไรสักอย่าง ถ้าสมมติว่า 4.2 อะไรเงี้ย ก็คือถือว่าโอเครับได้นะ อยากรู้ว่าลูกได้รับปริมาณน้ำนมพอไหมนะคะ ให้คุณแม่ดูที่น้ำหนักตัวของลูกที่เพิ่มขึ้น ถ้าสมมติว่าเป็นทารกแรกเกิดจนถึง 4 เดือน ถ้าน้ำหนักตัวลูกนะคะ เพิ่มขึ้นเฉลี่ยเดือนละประมาณ 6-9 ขีดต่อเดือนนะคะ ถือว่าลูกได้รับปริมาณน้ำนมพอนะ แล้วก็ถ้าคุณแม่ค่ะจะสังเกตนะคะ ต่อวันก็สามารถสังเกตได้ถ้าลูกได้รับปริมาณน้ำนมพอนะคะ ลูกก็จะปัสสาวะนะคะเหลืองใสดีนะคะจำนวน 5-6 ครั้งต่อวันนะคะ ถ้าลูกนะคะฉี่เหลืองใสดี 5-6 ครั้งต่อวันน้ำหนักตัวขึ้นดีนะคะ อันนี้ก็คือบ่งบอกว่าลูกของคุณแม่นะคะ ได้รับปริมาณน้ำนมพอ แต่ทีเนี้ยเด็กอะเวลาประมาณ 3 เดือนค่ะ เราอาจจะเจอว่าลูกค่ะสนใจสิ่งแวดล้อมอย่างอื่นนะคะ แล้วก็กินนมลดน้อยลงได้ อันนี้คือสามารถที่จะเจอได้เนาะ เพราะฉะนั้นคือถ้าลูกค่ะกินนมลดน้อยลงสนใจสิ่งแวดล้อมอย่างอื่น คุณแม่อาจจะต้องมากินนมเงียบๆกัน 2 คนนะคะ แล้วก็ถ้าลูกกินน้อยอาศัยให้ลูกกินบ่อยๆ แบบนี้ก็พอช่วยได้ แล้วก็ติดตามน้ำหนักตัวลูกนะคะ 4 เดือนน้ำหนักตัวลูกก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าของน้ำหนักตัวเมื่อตอนเกิด ถ้าแบบนี้แสดงว่าลูกได้รับนมพอค่ะ